ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวหนึ่งในตัวละครที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับโดยจะเป็นตู้ rate หน้าตู้และเป็นตัวละครใหม่อย่างทางฮาเระแคมป์นะครับผมอ่ะซึ่งทางฮาเระแคมป์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าในอนาคตอาจจะมีงานมากกว่าณเวลานี้ของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งทางฮาเรแคมป์เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถ นำไปใช้และนำไปปรับให้เข้ากับทีมได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับทำให้เรามีตัวเลือก ในการเล่นอะไรได้หลายรูปแบบมากขึ้นประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของตัวละครนี้เป็นยังไง showcase ของตัวละครนี้เป็นยังไงและสรุปแล้วตัวละครนี้น่าเปิดยังไงหรือไม่นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงพื้นฐานของตัวละครฮาเรแคมป์พร้อมกับ skill ต่างๆกันละกันนะครับผมฮาเรแคมป์นะครับจะเป็นตัวละครในฐานะของตัวละคร striker นะครับบทบาทเป็นตัวละคร support การโจมตีเป็นสีแดง เกราะเป็นสีแดง พื้นที่ที่ถนัดนะครับจะเป็นพื้นที่กลางแจ้ง แล้วก็จะใช้อาวุธเป็น เอ อาร์ จะยืนอยู่ในระยะกลางนะครับ อุปกรณ์จะใช้เป็นหมวกใช้เป็น hairband แล้วก็จะใช้เป็นตัว amulet นะครับผม ต่อมาเรื่องของ skill อ่ะเรื่องของ skill วันนี้จะค่อนข้างน่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งเลยสำหรับทาง ฮาเรแคมป์นะครับ อี เอ็กซ์ Skill นะครับก็คือจะเป็นการ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับหนึ่งเป้าหมาย เป็นเวลา ยี่สิบหก วินาทีนะครับที่เลเวลห้าจะ buff ได้อยู่ที่ แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากการที่ buff ในส่วนนี้แล้วนะครับ พอมีการกดใช้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill จะมีการเสกเป็น stack หนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่ามันหวานนะครับซึ่งไอ้ stack ตรงนี้เราจะได้มาห้า stack ซึ่งเดี๋ยว stack ตรงนี้จะไปมีผลกับในส่วนของทาง sub skill ของตัวน้องแกนะครับ Basic Skill นะครับจะมีการ proc ทุกๆ ห้าสิบ วินาทีนะครับโดยที่จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมรอบๆตัวนะครับ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับผม Enhanced Skill จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง แล้วก็ Sub Skill นะครับก็คือถ้าเกิดว่าทาง ฮาเรแคมป์ นะครับมีในส่วนของ stack มันหวานอยู่กับตัว จะมีการ ทำ damage เพิ่มเติมเป็น additional hit นะครับอาจจะเป็นเหมือนฮิตเสริมขึ้นไปอีกหนึ่งทีอะไรแบบนี้ใส่ศัตรู นะครับผมโดยที่ทุกๆการโจมตีตรงนี้มันก็จะมีผล ในการกินในส่วนของค่ามันหวานออกไปทีละหนึ่ง stack ด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น skill คร่าวๆของทาง ฮาเรแคมป์ นะครับ อ่ะต่อมาพูดถึงเรื่องการปั้นการใช้งานแล้วกัน อ่ะส่วนตัวมองว่า ฮาเรแคมป์ นะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่คิดว่าสามดาวสามารถเล่นได้เกือบทุกคอนเทนต์แล้วนะครับผม อ่ะถ้าเราอัพขึ้นไประดับปืนสองมันจะมีการเสริมในเรื่องของ อ่าระยะเวลาของทาง buff อะไรพวกนี้ให้กับทาง ฮาเรแคมป์ นะครับจะทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นไปมากกว่าเดิมอ่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวมองว่า คิดว่าระดับสามดาวก็เล่นได้แล้วนะครับกับตัวละครตัวนี้ ต่อมา เรื่องของอุปกรณ์นะครับ เรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้ส่วนตัวมองว่าให้เน้นไปที่ช่องที่สองเลย เพราะว่าเป็นตัวละคร striker นะครับ แต่ว่าอยู่ในบทบาท support ฉะนั้นต้องเอาให้น้องแกรอดให้ได้ ซึ่งของชิ้นสำคัญที่สุดคือช่องที่สอง ส่วนช่องที่หนึ่งกับช่องที่สาม อันนี้แล้วแต่ว่าคุณมีทรัพยากรเพียงพอไหม และคุณอยากจะอัพในส่วนตรงนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม เรื่องของ skill อ่ะ เรื่องของ skill อันนี้ส่วนตัวมองว่า อี เอ็กซ์ skill สำคัญที่สุดเลยสำหรับทาง ฮาเระแคมป์นะครับผม เพราะว่าจะเป็นหนึ่งใน skill ที่ทำให้ตัวละครนี้มีความโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการ buff พลังโจมตีในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะ ถ้าสังเกตมันจะมีความคล้ายๆคลึงกับทางฮิมาริเลยใช่ไหมในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ทำให้ตัวละครนี้มันสามารถใช้ในการสับเปลี่ยนละกันสำหรับการต้องการใช้ในพวกตัวละคร support อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่ะ อี เอ็กซ์ skill สำคัญมากๆ skill ต่อมา ส่วนตัวมองว่าเป็น Basic Skill นะครับ ถึงแม้จะมีการ proc ทุกๆ ห้าสิบ วินาที แล้วก็จะมีช่องว่างอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากะเวลาดีๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังมองว่าในส่วนตรงนี้ก็ยังสามารถช่วยเหลือในการ buff ให้กับเพื่อนได้อยู่พอสมควรเช่นกันนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อมา skill ถัดมาที่ส่วนตัวมองว่าควรจะอัพควรจะเป็น Enhance Skill ในกรณีที่คุณทำทางฮาเระแคมป์ขึ้นไปจนถึงระดับปืนสองนะครับ คือถ้าเกิดว่าทำฮาเระขึ้นไปถึงระดับปืนสอง Enhance Skill ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Enhance Skill Plus และจะเพิ่มความสามารถในการยืดระยะเวลาของการ buff ของตัวฮาเระแคมป์ให้มันยาวนานขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าซึ่งในส่วนนี้ถ้าทำในระดับปืนสอง skill Enhance จะมีความสำคัญด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้ทำในระดับปืนสองเล่นสามดาวอ่าในส่วนนี้ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นเลยทั้ง Enhance และ Sub Skill นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายในส่วนของ Sub Skill เพิ่มเติมแล้วกันก็ Sub Skill นะครับมันจะเป็นเรื่องของการทำ damage เพิ่มเติมนั่นแหละ แต่ว่าโดยส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้คุ้มหรอก ถ้าเกิดว่าเราจะไปอัพ skill ในส่วนนี้ เพื่อให้น้องแกทำ damage เพราะว่าด้วยตำแหน่งของน้องแกนะครับ มันคือตำแหน่งของ support และ damage มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายแบบนั้นนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นทางตัวละครฮาเระแคมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู showcase กันดีกว่าว่าตัวละครนี้มันสามารถ buff พลังโจมตีขึ้นไปได้เยอะขนาดไหน แล้วก็จะเห็นความต่างในการ buff ได้เหมือนกับเวลาที่เราใช้ฮิมาริหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะทำการ showcase ให้ดูว่าเมื่อเปรียบเทียบ damage ของการ buff ระหว่างฮาเระกับทางฮิมาริจะแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน โดยที่ damage ตั้งต้นในครั้งนี้ผมจะใช้เป็นทางฮินะชุดเดรสนะครับ เพราะว่าทางฮินะชุดเดรสเมื่อมีการกดใช้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill นะครับ มันจะไม่สนในเรื่องของค่าความเสถียรทำให้ damage ค่อนข้างจะนิ่งพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบในนัดที่หนึ่งกับนัดที่สองให้ดูกันอย่างชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว ผมจะปล่อยให้มันมีการ gen cost ไปก่อนนะครับตรงนี้ อ่ะต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา buff สอง skill เนี้ยเข้าไปซ้อนกันอ่ะ skill หนึ่งจะหายไปทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกด skill ฮินะขึ้นมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test damage ของทางฮาเรชุดแคมให้ดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ buff ไปก่อนนะตรงนี้
はい、
อ่ะ
どうぞ。
buff เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะยิง เดี๋ยวให้คอยดู damage นะว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
自由に
อ่ะเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ
鮮やかに。
สามหมื่น เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเป็น buff ของทางฮิมาริแทนนะครับ อ่ะแล้วก็ยิงเหมือนเดิม
トロッポ。
อ่ะสามหมื่นสามเก้าอ่ะก็จะเห็นว่า buff ของทางฮิมาริแรงกว่านะครับผมอ่ะในส่วนตรงนี้นะอ่ะแต่นี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะผมก็น่าจะอธิบายไปแล้วนะครับว่า
これで終わり。
buff ของทางฮิมาริมันแรงกว่าแต่ buff ของ ทาง ฮาเระเนี่ยเป็น buff ที่อยู่ได้นานกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกด buff ไปนะ
食べる？
ตรงนี้
少しは。
อ่ะเดี๋ยวจะมีการติดขึ้นมาอ่ะอันนี้นะครับ เนี่ยให้สังเกตที่วงนะวงถือว่าพอใช้ได้อยู่นะเรื่องของ Basic Skill อ่านี่เป็นการ proc ทาง Basic Skill ขึ้นมานะครับซึ่งการ proc Basic Skill ตรงนี้นะครับก็จะเพิ่ม
鳥光の攻撃術は優秀ですから。
ในเรื่องของ พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นหมู่ด้วยเช่นกันนะครับผม
これからが本番。
อ่าเดี๋ยวผมจะ ไล่ยิงตรงนี้สักทีนะอ่าเดี๋ยวผมขอ
私が先
คอนมันไปก่อนนะเดี๋ยวตัวตายนะครับเนี่ย
やりすぎない。
แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งทีอะไรแบบนี้นะครับ
エレガンテ。
อ่าเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นความแตกต่างกันนะสองสองตัวละครอ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง buff ทับกันให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวสังเกตที่สัญลักษณ์บนหัวนะ
焼き芋食べる？
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะเด้งขึ้นมาอ่ะตอนนี้เป็นสี่นะ buff พลังโจมตีมีอยู่สี่นะครับซึ่งอ่ะถ้าเกิดสมมติว่ามัน buff ไม่ทับกันอ่ะมันจะต้องเพิ่มเป็นห้าแต่อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ buff ขึ้นไปนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวรอให้มันมาแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้มันเหลือสามละพอดี buff อันนั้นน่าจะหมดพอดีนะครับเป็น buff ของทางฮาเระนะครับผมอ่ะก็เนี่ย buff อ่ะมันจะทับกันนะครับระหว่างฮาเระกับ ฮิมารินะครับฉะนั้นเวลาที่จะเลือกใช้ควรจะต้องเลือกใช้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งในการลง สักหนึ่งครั้งนะครับจะได้กระจายในส่วนของการ buff ในส่วนนี้ไปให้กับอีกทีมหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการ proc ในส่วนเป็น skill ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งให้ดูกันแล้วกันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการรีวิวทางตัวละครฮาเระให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของทางฮาเระแคมป์ให้ฟังกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับก็ฮาเระแคมป์นะครับจะเป็นตัวละครทั่วไปที่สามารถดูด rate ได้จากตู้อื่นๆที่จะมาถัดจากทางฮาเระแคมป์ นะครับรวมถึงการเปิดทางตู้โคทามะแคมป์ก็มีโอกาสดูด rate ทางฮาเระแคมป์ออกมาเช่นกันนะครับผม อ่ะก็ในส่วนตรงนี้ก็คือสำหรับคนที่เล็งในการที่จะต้องเก็บทางพวกตัวละคร limit อะไรแบบนี้นะครับแล้วเพชรอาจจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่คุณอาจจะเลือกที่จะข้ามทางฮาเระแคมป์ได้ถึงแม้คุณจะอยากได้แล้วไปลุ้นหลุด rate เอาในอนาคตแต่ว่าก็การลุ้น rate มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้อง เสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวละครเหล่านี้จริงๆนะครับ อ่ะต่อมา จุดเด่นหลักของทางฮาเรแคมป์นะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff พลังโจมตีได้อะ มันจะมีความคล้ายคลึงกับทางตัวละครอย่างทางฮิมารินะครับเพียงแต่ว่าทางฮาเรแคมป์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ buff พลังโจมตีและตัวเองเป็น striker ฉะนั้นจะต้องไปลงสนามเองด้วยในส่วนตรงนี้ ซึ่งก็จะทำให้การใช้งานในส่วนตรงนี้อาจจะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนทีมได้มากขึ้นไปกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับ skill นะครับเรื่องของ skill อ่ะก็จะมีในส่วนของ อี เอ็กซ์ skill ที่ผมอยากให้อัพนำให้เร็วที่สุด ต่อมาคือ Basic Skill นะครับ แล้วก็ Enhanced Skill อ่ะ Enhanced Skill วันนี้จะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นทางฮาเระปืนสองนะครับควรจะต้องอัพในส่วน Enhanced Skill ขึ้นไปเพื่อขยายช่วงเวลา buff ของทางฮาเระชุดแคมป์นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเล่นแค่ระดับ สาม ดาว Enhance ตรงนี้จะไม่มีความสำคัญอะไรเลยนะครับ มันจะไปเพิ่มเป็นเรื่องของพวกเกี่ยวกับการโจมตีต่างๆ ให้กับทางฮาเระเฉยๆ แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็น Sub Skill นะครับก็ เชิงเชิงเดียวกันกับทาง Enhanced Skill เลยนะครับก็เป็นเรื่องของการเสริมในด้านของการโจมตีให้กับทางฮาเรแคมป์แต่ว่าฮาเรแคมป์เป็นตัวละคร support ฉะนั้นเรื่องของการโจมตีไม่ได้มีผลอย่างมีนัยสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผม อุปกรณ์นะครับอ่าเรื่องของอุปกรณ์ก็อยากให้เน้นไปที่ของช่องที่สอง เพื่อทำให้ทางฮาเรแคมป์มีโอกาสรอดในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สามอ่าอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าอ่ะ ถ้าอยากจะต้องการให้ทางฮาเรแคมมาช่วยเติม damage นิดๆหน่อยๆอ่ะก็ไปอัดช่องที่หนึ่งเพิ่ม หรือถ้าอยากจะเพิ่มโอกาสรอดในสนามมากขึ้นก็ไปอัดช่องที่สามเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับแต่อยากให้โฟกัสไปที่ของช่องที่สองเป็นหลักไปก่อนนะครับผมเรื่องของการดันดาวนะครับอ่ะเรื่องของการดันดาวอันนี้ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็คือ มีสองทางเลือกแหละหลักๆก็คือจะเป็น ระดับสามดาว หรือระดับห้าดาวปืนสองถ้าเล่นห้าดาวปืนสองจะมีการขยายในเวลาของ buff เพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วนะครับการเล่นแบบสามดาวมันก็เพียงพออยู่แล้วมันจะมีเพียงแค่ไม่กี่ comp จริงๆที่จำเป็นจะต้องขยายเวลา buff อันนี้เพิ่มขึ้นไปให้มันสามารถ ครอบคลุมในการที่จะหมุน skill อะไรแบบนี้ขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าอาจโดยส่วนใหญ่แล้วเล่นสามดาวก็เพียงพอแล้วนะครับ งานหลักอ่ะ งานหลักตรงนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของการลง raid boss ต่างๆอ่ะแต่ว่าสังเกตไหมว่ามันมีงานที่คล้ายคลึงกับหนึ่งตัวละครอย่างทางฮิมาริแต่ว่าทางฮิมาริจะได้เปรียบหนึ่งอย่างคือเรื่องของการเด้งค่า cost ให้กับทีมนะครับฉะนั้นในระดับ Insane ย้ำนะครับในระดับ Insane ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นทางฮิมาริลงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในระดับ Insane โดยปกติแล้วก็จะเล่นกันประมาณหนึ่งทีมนี่แหละมันจะมีไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละที่จำเป็นจะต้องเล่นสองทีมอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้น สำหรับคนที่ตีระดับ Insane นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้อาจจะยังไม่จำเป็นในเวลานี้นะครับย้ำนะว่าในเวลานี้อาจจะยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งงานหลักๆของทาง ฮาเรแคมป์ก็คือการลง raid boss ทั่วไป แต่จะเป็นในระดับ Torment นะครับผม ต่อมาจะเป็นคำถามว่าแล้วสรุปแล้วตัวละครนี้น่าเปิดไหมอ่ะถ้าพูดถึงความสามารถส่วนตัวมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเปิดมากๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ลงเพียงแค่ระดับ Insane ส่วนตัวมองว่าอาจจะข้ามในส่วนตรงนี้ไปในกรณีที่เพชรคุณมีไม่เยอะหรือคุณคำนวณไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเปิดตู้ในอนาคตแล้วเพชรของคุณมันจะพอดีอะไรแบบนี้นะครับอยากให้ข้ามในส่วนของตู้ฮาเรแคมป์ไปก่อนเพราะว่าฮาเรแคมป์หนึ่งสามารถหลุด rate ออกมาจากตู้อื่นๆได้นะครับฉะนั้นในช่วงของตู้ฮินะเดรสก็มีโอกาสหลุด rate มาเช่นกัน สอง ถ้าคุณมีฮิมาริอยู่แล้วนะครับส่วนตัวมองว่ายังไงฮิมาริน่าจะแทบจะเก็บทุกๆบอสอยู่แล้วถ้าคุณลงเพียงแค่ระดับ Insane นะครับแต่ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดจะลงในระดับ Torment นะครับผมอยากให้เก็บทางฮาเรแคมป์เอาไว้เพราะว่านี่คืออีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถ buff ได้ในส่วนของพลังโจมตีนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถกระจายในส่วนของอ่าพวกตัวละคร buff พลังโจมตีในส่วนตรงนี้ ไปเป็นหนึ่งทีมสองทีมอะไรแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถ จบในการเล่นพวกบอสระดับ Torment ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนทีมได้มากขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าอ่าเราจำเป็นต้องใช้เป็นฮิมาริอาโกะอะไรแบบนี้อ่าเราจะใช้เป็นทางฮาเระอ่าไปจับคู่กับทางอาโกะอย่างนี้ก็ได้อ่าแล้วก็อีกหนึ่งช่องไปใส่เป็นชิรุโกะช่วยน้ำแทนอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่มทางเลือกให้กับเราในการจะจัดทีมในการจะไปลงไปตีบอสอะไรแบบนี้เป็นต้นอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดส่วนตัว ส่วนตัวของ ไอ ดี ผมอ่ะผมก็วางแผนไว้ว่าจะเปิดอยู่นะครับสำหรับทางฮาเรชุดแคมป์เพราะว่าส่วนตัวมองว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้ผมสามารถ ตีบอสในระดับ Torment ได้ง่ายมากขึ้นในอนาคตนะครับและผมไม่อยากจะไปลุ้นในช่วงของการหลุด rate อีกแล้วนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับ ทางรีวิวการอ่าการรีวิวทางตัวละครฮาเรชุดแคมป์นะครับโอเคก็ถ้าใครถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมไปได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ